เห็นน้องกาซ่านะ น้องกาซ่ากอดกอดนะ น้องสาวใต้บอกว่า อ่านเครื่องรองใช่ไหม ตอนแรกอ่านอ่านเครื่องนี้แหละ แต่ทำไมอยู่ๆมันค้างนะ ยาวไปยาวไปนะ น้องกาซ่าขออนุญาตลงนะคะ ทุกคนทุกท่านทุกการรับชมเนาะแม่ลูกศรีจะไปงานขาวดำเนาะก็เมื่อสักครู่ที่เล่าให้ฟังว่า เออเรื่องพระจีน พระไทยเนาะเออว่าการทำบุญการ อุทิศอุทิศส่วนกุศลให้ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะ วันนี้ต้องเตรียมเงินหกหมื่นนะคะ ทุกคนให้ ให้กับพระจีนนะใส่ซองให้พระจีนใส่ซองแดงๆเข้าวางเลย คือความเชื่อบางครั้งมันก็ต้องจ่ายเงินนะ คะถ้าถ้าอยากจะได้บุญ <laughs> แต่ถ้าใครเข้าใจทำเข้าใจเข้าใจแบบว่า เออ ไม่งมงายก็ไปฟังอาจารย์เบียร์นะ <laughs> ซัดแบบเต็มๆเลยอ่านายพิสุ อ่านายเสรีพิหูสุ สวัสดีครับกาซ่าก็เห็นแค่ตรงนี้นะ เครื่องนี้ หลังจากนั้นก็ไม่เห็นเนาะจะตัดเป็นอันนี้อ่ะ น้องสาวใต้ทำยังไงที่เขาจะตัดเป็นไฮไลท์อ่ะ น้องสาวใต้บอกว่าคุณมันค้างค่ะคุณแม่นะ พี่น่านก็ bye bye นะคะ อ่า พี่โกศลก็ bye bye นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนทุก love ทุกการการรับชมนะคะ ทุกคนแม่ลูกศรีนั่งตรงนี้ไม่ได้นั่งไปไกลเลยนะ นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ประมาณนี้ ถ้าจ๊ะเอ๋ก็จะเห็นหน้าตานะคะ ทุกคนขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะเอ่ออยากจะตัดนะ อยากจะตัดทั้งตัวเองก็อยากจะตัดไฮไลท์ทำไงวะตัดไฮไลท์มั่งเนาะ นะคะ ทุกคนเฮ้เราก็ตัดไม่เป็นเขาตัดให้ใช่ไหม อืม ใช่ไหมคะทุกคน เขาตัดให้เหรอ ถ้าตัดไม่เป็นก็จะลงแล้วนะ น้องสาวใต้บอกอยู่วันก่อน มันเขาตัดเองใช่ไหมน้อง พี่ก็ทำไม่เป็น อืม ไปแล้วไปข้างหน้าเนาะ อืม ไปข้างหน้าดีกว่ามันจ้องจ้องสายตาเกินไป ดูที่ ดูที่ข้างจอมือถือใช่ไหมเดี๋ยวเลยลองดูนะ อยากจะเรียนรู้ ข้างจอ มันเป็นสามขีดใช่ไหม บ้านนอกนิวยอร์กขออนุญาตลงนะคะ ยกมือได้เลยค่ะ ทุกท่านทุกการรับชมขอบคุณนะคะบ้านนอกนิวยอร์กขอบคุณน้องกาซ่ายกมือได้เลยค่ะแม่ลูกศรีอนุญาต อ่ายกมือค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แต่ว่าอยากจะตัดอยากอยู่กับน้องสาวใต้แค่สองคนเราจะคุยกันสองคนเนี่ยนะคะ อ่านลออ่านเครื่องลองอ่านแล้วนะ แล้วก็อยากจะลองตัดไฮไลท์เห็นเพื่อนตัดเอาตัดเอาก็อยากจะลองนะ เอ่อเผื่อ อ่าดูดูข้างมือ ดูที่ข้างจอขวา มันเป็นสามขีดเหรอคะ ดูตรงไหน มันพูดว่ายังไงดูตรงไหน นี่เหรอตัด บันทึก โอ้ นี่ไงบันทึก บันทึกไฮไลท์เหรอ อ๋อ มันบอกว่าบันทึกไฮไลท์ใช่ไหม เออวิดีโอยาว โอ้ นี่ไง นี่ไง เออเออเออนี่ใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหมแบบนี้ อืม เอาลองดูดิอ่าแสดงว่าเอออย่างน้อยสามนาทีในไลฟ์ หรือว่าได้แล้วนี่ นะคะได้แล้วใช่ไหม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ วรวุฒิสดใส สวัสดีค่ะ พี่วรวุฒิน้องอ่าคุณวรวุฒิสดใส สวัสดีครับ สวัสดีทุกบ้านทุกช่องนะคะ น้องสาวใต้เสร็จแล้ว น้องสาวใต้ว่าได้แล้วใช่ไหมตัดแล้วใช่ไหมแบบนี้อ๋ออย่างนั้นเองเนาะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก ที่หลังจะไม่ อ่า จะได้เข้าใจนะตรงนี้ โอ้โหโอ้เข้าใจแล้วโอเค ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกการรับชมนะ อ่า แม่ลูกศิษย์ก็มาทำการไลฟ์สดในเวลานี้เช้าๆเนาะ อ่า ใช้เวลาในการไลฟ์สดตั้งแต่ คุณนายยังไม่ตื่นสายตอนนี้คุณนายตื่นสายเรียบร้อยนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วไปไหน ไปดูพาพาไปดูไก่แล้วก็จะขออนุญาตลงเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยไก่ป่าไก่ป่าจริง ๆ คือเขาค่อยๆมามาทีละนิดทีละนิดทีละตัวแล้วมันมาเป็นเป็นตัว เนี่ยนะเห็นไหมเนี่ยมันเริ่มคุ้นเคยแล้วมันเริ่มคุ้นเคยแล้วนะ เริ่มคุ้นเคยนางจะไปไหนต่อ นี่อยู่ในกระป๋องข้าวโพดนี่เด้เด้เด้ไล่ไก่ไล่ไก่ไล่ไก่ไก่กินปลาไก่กินปลา ดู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 นี่นี่ นั่นในไก่ป่ามันจะตัวแค่นี้นะทุกคนมันไม่โตนะ มันเรามันอยู่ไปอยู่มามันก็ นั่นแหละ มันก็คุ้นเคยไง อย่างที่พูดไปตั้งแต่ต้นๆนะนางนางได้อันนั้นได้ได้อาหารแบบ ทุกวันทุกวันในค่าเศษอาหารอย่างเงี้ยเนี่ย สวยนะแต่ว่าไก่ไก่ไก่ ไก่พวกนี้สวยนะจ๊ะทุกคน